สวัสดีครับพบกับช่องเอนี่อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับหินเจียนะครับลูกหมูสี่นิ้วนะครับนะของยี่ห้อ stanley นะครับ stanley นะฮะ ก็ซื้อจากร้านไทยวัสดุนะครับ นะในสนนราคาที่ ถูกมากเลยครับแปดร้อยกว่าบาท นะครับแปดร้อยกว่าบาทนะตัวนี้เนี่ยเขารับประกันสองปีนะครับ นะรับประกันสองปีนะฮะ นะดูรายละเอียดนะครับ แถมของแถมก็ มีใบตัดแถมสามใบนี้ผมใช้ไปใบนึงแล้วนะ นะแล้วก็ใบขัดใบหนึ่ง แล้วก็ที่ถอดนะครับ นะ แล้วก็มือจับบางใบ นะครับบางใบหนาดีนะครับนะไม่กองแกงนะนะ แอบชอบครับบางใบ บางใบนี้สำคัญนะครับเวลา ตัดเวลาอะไรเนี่ยถ้าไม่ใส่บางใบนี่อันตรายนะครับ นะครับ นะครับวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับใส่บางใบก่อนนะนะ พอใส่บางใบเสร็จสับปั๊บเนี่ย เราก็ใส่ใบเจีย นะครับหรือจะใส่ใบตัด นะ ก็แล้วแต่นะครับนะ โดยกดปุ่มนี้ นี่ครับปุ่มล็อกใบ นะ มันก็จะล็อก นะครับ ล็อกแล้วก็ใส่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยกำลังไฟหกร้อยแปดสิบวัตต์นะครับก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้นะครับนะใช้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กภายในบ้านได้นะครับนะแต่ว่าใช้งานหนักๆคงไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูครับ นะครับเรามาลองกันนะครับนะอุปกรณ์ safety นะครับอย่าได้ขาดนะครับถุงมือนะที่ครอบหูแล้วก็แว่นนะครับนะเดี๋ยวเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะ คิดถึงมันนะครับนะแล้วไม่ใส่อันตรายมากเลยนะครับ สำหรับเสียงก็พอใช้ได้นะครับไม่ดังมากนะไม่หอนดังมากนะครับเนื่องจากมันยังใหม่อยู่มั้งนะนะลูกปุงลูกปืนอะไรมันก็ยังใหม่เสียงมันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะครับ ครับสำหรับงานตัดนี่ใช้ได้เลยนะครับนะก็แรงก็ดีอยู่นะครับนะเดี๋ยวลองงานขัดดูครับ เรามาลองงานขัดกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมขออนุญาตเอาบางใบออกนะครับ เอาละครับสำหรับงานกดหนักๆนี่ก็แอบมีช้าบ้างนะครับนะแต่โดยรวมแล้วถือว่าใช้งานถ้าเหล็กบางๆนะครับโอเคผ่านเลยครับนะก็ใครสนใจตัวนี้ก็ไปหาได้นะครับที่ไทยวัสดุนะครับที่ร้านไทยวัสดุนะมีขายราคาราคาแปดร้อยกว่าบาทเองครับนะถูกแสนถูกนะครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือถูกๆมีเยอะครับนะถูกๆใช้ได้นะครับนะไม่ต้องเอาดีมากนะครับเราใช้ ดี ไอ วาย ภายในบ้านนะฮะ ขอบคุณครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ